สวัสดีครับ ที่นี่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมที่สูงคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันนะครับว่าทำงานเกี่ยวกับกาแฟ ครบวงจรนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ มาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งปัจจุบันนี้ครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือการต่อยอด นะครับในเรื่องของด้านปลายน้ำนะครับ เรื่อง from seed to cup นะครับตั้งแต่ต้นกล้ากาแฟ การดูแลการจัดการการแปรรูปนะครับ จนถึงกระบวนการการชงนะครับ วันนี้เรายินดีนำเสนอครับ คาเฟ่นะครับที่มีเพียบพร้อมนะครับในเรื่องขององค์ความรู้นะครับนิตยสารด้านกาแฟและอุปกรณ์ชงต่างๆ เพื่อนำเสนอให้ทุกท่านที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟ ให้ทุกท่านได้ชิมกาแฟของเรา มาเที่ยวหาพวกเราได้นะครับ